ที่กาลกัตตามีลอตเตอรี่ขายนะคะ ที่พัฒนาไม่มีค่ะ มิ่งถามว่ามี FC อยากเห็นลอตเตอรี่อินเดีย ถามพ่อบ้านมีขายที่ไหนบ้าง ความจริงมิ่งเคยเห็นแวบๆมากาลกัตตาหลายทีแล้วก็เคยเห็นอยู่แต่ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร เพราะใบมันเล็ก ลอตเตอรี่บ้านเราใบมันใหญ่เนาะ นางก็บอกว่า นี่ที่กาลกัตตาเขาขาย โอเค งั้นวันนี้เราจะมาเยี่ยมชมแผงลอตเตอรี่นะคะ จะเป็นแผงแบบนี้เลยเล็กๆ มีขาย
ซื้อป่ะ
วันละ3รอบนะคะ
ซื้อดิ
บ่ายโมง 6โมงเย็น แล้วก็2ทุ่ม
Every day ฮะโต3 दिन है तो 3 दिनซื้อกี่
พ่อบ้านก็คุยกับคนขายไป เพราะว่าเราก็ไม่เคยซื้อลอตเตอรี่แบบนี้เหมือนกัน ก็ต้องศึกษานิดนึงว่าเขา ขายราคาเท่าไหร่ เลขออกยังไงบ้าง ตรวจที่ไหน คนขายก็เชียร์จัง เนี่ย เลขตัวนี้ต้องถูกแน่เลย นู่นนี่นั่น
कि पूरा नंबर मिलेगा तब मिलेगा।
ถ้าเกิดตรวจไปแล้วไม่ถูก วันหลังกลับมาบอกว่าเนี่ยทำไมเลขที่ให้ไปไม่เห็นจะถูกเลย เขาก็บอกว่า คราวที่แล้วคงโชคไม่ดี วันเนี้ยมีแต่เลขจำๆทั้งนั้นเลย หลอกให้ซื้ออีก
एक डिजिट दो डिजिट में तीन डिजिट में कुछ नहीं होता,
कम से कम चार।
मैक्सिमम चार, मिनिमम चार डिजिट।
นี่นะคะ ที่คนขายกำลังชี้ให้ดูนี่คือเรียงเบอร์นะคะ ใบตรวจลอตเตอรี่ของอินเดียนะคะ รางวัลมีแค่นี้
9,000 करके 5 डिजिट में आ जाएगा।
ไม่ได้มียาวเป็นหน้า
अरे कौन जानता है,
वो बात तो अलग है।
ये सब 150 का है।
ये 150, 150, 150।
พ่อก็พยายามจะต่อรองคนขายนะคะ ให้ลดราคา
अभी टाइम कितना हुआ?
ชุดหนึ่งมี 20 ใบนะคะ เล่มหนึ่งอะค่ะ มี 20 ใบ ขาย 120 รูปีนะคะ บางชุดจะขาย 150 รูปี มิ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงต่างกันทั้งที่หน้า ตรงหน้าลอตเตอรี่เขาเขียนไว้ว่า 6 รูปีเท่านั้น แต่คนขายขาย 150 เลขสวยหรือเปล่าไม่รู้
ये आगे जाके जाने तरफ है।
แล้วเขาไม่แบ่งขายเป็นใบๆด้วยนะ ต้องซื้อทั้งเล่มเลย
एक पीस दो पीस नहीं होता,
पूरा लेना होगा,
पूरा लेना होगा।
बहुत ज्यादा हो।
พ่ออารมณ์เสีย ไม่ยอมให้แบ่งขาย เพราะว่านางเคยไปซื้อลอตเตอรี่ที่ไทย แล้วเคยถูกด้วย
120 का
लीजिए, हाँ बोलो।
120 का ये पूरा है।
वो तो आप पाठिएचो।
120 का एक है या पूरा है?
เดี๋ยวเราจะซื้อไปสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเอาไปตรวจที่ห้อง
ওই ছেলেটা চলে যাচ্ছে।
หมดไป500กว่ารูปี นี่เป็นลอตเตอรี่ที่ซื้อมาทั้งหมดนะคะ ซื้อมา4เลข มันมีรอบด้วยนะคะ รอบบ่ายโมง เขาจะเริ่มต้นที่รอบบ่ายโมงนะคะ อันนี้เป็นรอบ6โมงเย็น มีรอบบ่ายโมง 6โมงเย็น แล้วก็รอบ2ทุ่ม ทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุด ราคาลอตเตอรี่ใบละ6รูปีนะคะ มันจะมีนี่คือตัวเลขเข้ามาของเขา ทั้งปึกเนี้ยมี20ใบ ตัวเลขจะมี2ชุดนะคะ10ใบแรก ดูเลย10ใบแรกด้านหลังจะเป็น66 10ใบหลังจะเป็น67เห็นไหมคะ แล้วก็ตัวอักษรก็จะเปลี่ยนไปด้วย นี่คือชุดละ20ใบนะคะ มันจะมีชุดใหญ่ด้วย100ใบ อันนั้นไม่ได้ซื้อแต่คิดว่าทุกๆ10ตัวเลขน่าจะเปลี่ยน รันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็รางวัลอ่านนิดนึง มีทั้งหมด5รางวัลนะคะ รางวัลที่1 1โคร 1โครแปลว่า10ล้านนะคะ10ล้านรูปีก็คือประมาณ4ล้านบาท รางวัลที่1สมมุติว่าทั้งชุดเนี้ยถูกหมดเลยนะคะ แน่นอนมันจะไม่ถูกทั้งหมด ทั้งชุดเนี่ย รางวัลที่1หมายถึงว่าตัวเลขทุกตัวตรงหมดเลยนะคะ สมมุติตัวเลขตัวเนี้ยเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่1แค่ใบเดียว คือใบหน้าตัวนี้นะคะ ส่วนใบหลังถึงแม้ว่าเลขจะตรงกันแต่ตัวอักษรไม่ตรงกัน เห็นไหมคะ ตัวเลขตรงกันหมดเลย แต่อักษรคนละตัวกันนะคะ อันนี้ก็ไม่ถูก เพราะฉะนั้นเลขชุดหนึ่งก็จะมีรางวัลที่1แค่ใบเดียวนะคะ ไม่มีเบิ้ล ไม่มีเลขชุด แล้วก็มีรางวัลที่2 9,000 นะคะ รางวัลที่3 450 รางวัลที่4 250 แล้วก็รางวัลสุดท้ายนะคะ นับแค่เลข4ตัวหลังนะคะ ตัวนี้จะได้ใบละ120ค่ะ ก็คือ10สมมุติ10ใบแรกตัวเลขตรงเนี่ยก็จะได้หมด10ใบเลย นี่นะคะ ออกทั้งวันค่ะ บ่ายโมง 6 โมง และ 2 ทุ่ม ทีนี้เวลาตรวจใช่ไหมคะ เราเข้าเว็บไซต์เข้าไปตรวจเลยค่ะ เว็บไซต์เข้าไม่ยากเลยนะคะ ตรงนี้มี QR code ใช่ไหมคะ เดี๋ยวส่องใกล้ๆ QR code ตรงนี้นะคะ เอามือถือสแกนเข้าไปได้เลย พอมือถือสแกนเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเข้าไปในหน้าตรวจ ให้เลยค่ะ แล้วก็ไปตรวจเอาเอง ไม่ใช่เป็นออนไลน์แบบว่าเราใส่ตัวเลขเข้าไปแล้ว มันจะประมวลผลให้เหมือนที่บ้านเรานะคะ มันจะเป็นแบบเหมือนเรียงเบอร์ค่ะ ออกมา เป็นเรียงเบอร์ออนไลน์ แล้วก็ตรวจเอาเองนะคะ เนี่ยค่ะ ให้พ่อบ้านซื้อมา แค่นี้ 4 เลข 4 ชุด ไม่ถูกสักใบ ถูกกิน อุ๊ย อินเดียก็มีอารมณ์ถูกหวยกินด้วย แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ